สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีที่เราจะเอา ประโยชน์เนี่ยวันนี้ผมปลูกต้นมันเบอรี่ไว้มันเบอรี่นะครับพวกนี้นะครับมันจะเป็นอาหารให้กับเป็ดกับไก่ได้นะครับ ใบมันนะไม่ใช่ใบมันเบอรี่เนี่ยมันมีประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะเลี้ยงหมาอย่างเดียวนะครับคนก็เอาไปกินได้ ไปทำผักทำอะไรได้ทุกอย่างทำได้หมด ไม่ใช่ว่าเราประโยชน์ไว้กินลูกอย่างเดียวมันเบอรี่เนี่ยมาดูครับ แต่วันนี้ผมจะเอาไปทำอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าทุกคนอาจจะไม่คาดคิดนะครับเดี๋ยวมาดูครับว่าผมเอาไปทำอะไร นะครับนอกจาก ใบมันเราเลี้ยงเป็ดแล้วครับ ครับผม ใบมันเราไปเลี้ยงเป็ดได้เลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมได้ แต่ใบมันเบอรี่เนี่ยครับเราเอาไปทำอย่างอีกอย่างได้นะครับต้นลำต้นพวกนี้ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าผมจะเอาไปทำอะไรนะครับ อย่าลืมครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง สหัสแฟมิลี่ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าผมจะได้ ลงคลิปดีๆให้กับพี่น้องอีกทีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวใบมันเบอรี่พวกนี้เราจะเอาไปเลี้ยงให้เป็ดกินนะครับ เป็ดมันก็ชอบนะครับ พวกใบมันเบอรี่เนี่ย วันนี้เรา เอาแค่นี้เอาไม่ต้องเยอะนะครับเพราะว่าเรา นี่ครับ มา เดี๋ยวเราจะเอาใบมันเบอรี่พวกนี้ไปเลี้ยงเป็ดแล้วก็ ทำอะไรต่อก็ว่าก็เดี๋ยวเขามาดูกันครับ มาตามมาตากล้อง ขึ้นรถซาเล้งนะครับ ก็จะเอาใบหม่อนพวกนี้ เดี๋ยวไปดูครับใบนี้เราเลี้ยงเป็ดหลังจากเลี้ยงเป็ดแล้วทำไงต่อ ครับเดี๋ยวไปดูกันครับผม นะครับ ต้นมันเบอรี่พวกนี้นะครับ เราปลูกแล้วเรากินลูกเราต้องแต่งกิ่งมันทุกเวลานะทุกปีเราต้องแต่งกิ่งของมันนะครับ พอเราแต่งกิ่งแล้วเนี่ย ต้นของมันยังมีประโยชน์นะครับ นี่ครับใบของมันเราไปเลี้ยงเป็ดได้นะครับ ไม่ใช่เอาไว้เลี้ยงหมอนเลี้ยงไหมอย่างเดียวนะ ไม่ใช่ใบหมอนไว้เลี้ยงไหมนี่คือ เราสามารถเอาไปเลี้ยงเป็ดได้นะครับ ใบมันเบอรี่เนี่ย นะครับ เราปิดเอาแต่ใบนะครับ ปิดเอาแต่ใบเอาไปเลี้ยงเป็ด เอาไปเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ เอาไปเลี้ยงเป็ดได้นะครับเป็ดมันกินใบไม้เยอะเหมือนกันพอสมควรนะครับเราก็ปิดไปอย่างเงี้ย ปิดไปลักษณะนี้ครับ พอมันมีเขาเรียกว่าให้มันขบเคี้ยวเป็นของอดิเรกนะ เป็นอาหารกินเล่นขบเคี้ยวนะเป็ดมันต้องกินตลอดเวลา มันกินเยอะนะนี่คือวิธี ที่เรา ให้เป็ดอ่ะ มันกินน้อยลง หมายความว่าคือมันก็กินเยอะไม่ใช่ว่ามันจะกินของอย่างเดียวกินข้าวอย่างเดียวไม่ใช่ มันก็กิน ผักใบไม้ใบหญ้าด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่า มันจะกิน นี่อย่างเดียว อ่ะมาดูครับมาดูว่าเนี่ยเราเอาไปให้เป็ดเนี่ยเป็ดจะกินเป็ดจะชอบแค่ไหนนะครับ เอาให้วัวก่อน มาดูนะครับว่าเราให้เป็ดกินเนี่ย เป็ดมันจะชอบแค่ไหน ต้นมันเบอรี่เนี่ย เราเอาเฉพาะใบนะครับต้นนี้เดี๋ยวเราเอาไปทำอีกแบบนึงทำอีกอย่างนึงมาดูนะครับว่าเรา จะเอาลำต้นนี่ไปทำอะไรนะครับวันนี้สำหรับ EP นี้ผมจะมา เอาต้นไม้ต้นมันเบอรี่ที่เราต้องตัดแต่งกิ่งตลอดเวลานี่แหละครับ ต้นมันเบอรี่นี่เราต้อง ตกแต่งกิ่งนะครับถ้าเราไม่ตกแต่งกิ่งมันจะไม่เป็นลูกนะครับ เนี่ยเราปิดใบมันให้เป็ดกินนะครับ อ่ะคอยดูนี่ผมโยนเป็นพวงเลย นะครับ คอยดูว่าเป็ดมันกินหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับธรรมชาติของเป็ดมันกินจุกกินจิกนะครับ เราก็ใส่ใบไม้พวกนี้ใบหม่อนเนี่ยก็ให้มันกินเล่นนะครับ เห็นไหมครับ มันก็กินนะมันมีหญ้ามั่งใบหม่อนมั่งปรับเปลี่ยนกันไปนะครับ อ่ะเห็นไหมครับ เมื่อเราตัดแต่งกิ่งต้นหม่อนแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาใบหม่อนนี้มาให้เป็ดกิน แล้วก็ ยังให้วัวกินได้นะครับ มาผมพาไปให้วัวกินนะครับ เดี๋ยวให้วัวกินให้ดูนะครับ เนี่ยยังเหลืออีกครึ่งเข่งนะครับเดี๋ยวพาไปให้วัว เนี่ยเราให้เป็ดกินแล้วนะครับ ผมเป็ดมันก็กินนะครับ ผมมันก็กินเล่นของมันเรื่อยๆครับ เพื่อที่ว่าอย่าให้มันว่างครับ <laughs> เราเอามาให้วัวกินครับที่เหลือ นี่ครับ วัวมันก็กินนะครับ ใบมันเบอรี่เนี่ยครับมันมีประโยชน์นะครับ ผม มันไม่ให้โทษอะไรนะครับ กินได้ อ่ะเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ขยับมันหลังนิดนึงกล้องไม่ค่อยเห็น ไม่ค่อยเห็นวัวเลย เห็นไหมครับ วัวมันก็กินใบมันเบอรี่นะครับ ใบมันเบอรี่นี่มีประโยชน์นะครับ มีประโยชน์มาก มีอุดมไปด้วยวิตามินมากมาย แล้วก็ไนโตรเจนพวกนี้พวกอะไรนะเขาเรียกว่าเป็น อุดมไปด้วยวิตามิน แล้วก็อุดมไปด้วยแร่ธาตุ แล้วก็ เร่งอัตราในการเจริญเติบโต นี่นะครับที่เขาเอาไปเลี้ยงพวกไหมครับ เพราะว่า มันมีประโยชน์นะครับ ผมใบมันเบอรี่นะครับในวัวกินก็กินได้ อ่ะ เห็นไหมครับ อ่ะ คราวนี้เราได้ประโยชน์ในการว่า เราตัดได้ตัดแต่งกิ่งมันเบอรี่แล้วคือมันต้องตัดแต่งกิ่งอยู่ตลอดทั้งปีนะเพราะว่ามันต้องให้ถ้าจะออกลูกมันต้องแตกยอดใหม่แล้วก็ ต้องตัดแต่งกิ่งพอสมควรมันจะแตกยอดใหม่ออกมาและคราวนี้ พอตัดแต่งกิ่งแล้วใบเรามาใช้ประโยชน์ครับ ประโยชน์2ต่อครับ ครับผมมาดูต่อที่สองนี่ต่อแรกก็คือให้สัตว์กิน ให้สัตว์ที่เราเลี้ยงไว้นี่กินได้อ่ะมาต่อที่สองครับผมแต่นี่ถ้าให้ดีนะถ้าให้เป็ดกินเนี่ยเราต้อง สับให้ละเอียดมันจะกินได้ดีกว่านี้แต่ถ้าว่าให้มัน เด็ดกินเองมันก็เด็ดกินจนหมดแหละครับผมให้ประจำ ครับผมแต่นี่พอให้วัวเนี่ยไม่ต้องเด็ดไม่ต้องสับเลยครับวัวมันกินได้เลย ครับผมอ่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูว่าเราทำยังไงต่อนะครับ อ่ะ มาดูต่อที่สองนะครับต่อที่สองที่เราใช้งาน กับต้นมันเบอรี่นี่นะครับก็คือเราจะเอามาทำรั้วนะครับ ในเมื่อเราปลูก ทุเรียนเอ่ยอะไรเอ่ยอยู่ในสวนของเราเนี่ย การที่บางทีเพื่อนบ้านเขาจูงวัวผ่านนะ บางทีเขาก็ไม่ทันจะระวัง วัวมัน ลูกวัวลูกอะไรมันวิ่งเข้าไปในสวนของเรามันทำให้สวนเราเสียหายได้ คือต่างคนต่างป้องกันนะ เขาก็จูงแล้วไม่ใช่ไล่เตะจนรั้วเราพังไม่ใช่นะ นี่แหละเราจะเอาต้นมันเบอรี่นี่แหละครับ อ่ะ ต้นมันเบอรี่นี่อย่างที่เรารู้นะครับว่ามันปักชำติดง่ายนะครับผม มันปักชำง่ายเลยแค่ปักชำลงดินมันก็ติดแล้วครับ นี่ครับเอาต้นอย่างนี้มาแล้วก็ปักชำนะครับผมปักชำลงไปปุ๊บ นะครับมาดูนะครับว่าทำในลักษณะไหนนะครับ อ่ะ เมื่อเราเหลาปลายมันแหลมเลยนะครับเราก็ปักลงไปเลยครับผม เราชำลงไปเลย ชำลงไป ในดินนะครับในดินที่ว่าเราจะทำรั้วของเรานี่แหละครับ ขุดนิดหน่อยครับ ช่วงนี้ปกติมันเป็นหน้าฝนแล้วครับแต่ตรงนี้ มันก็ แนะนำผมถ้าผมแนะนำนี่ให้ทำหน้าฝนนะครับ ถ้าว่าทำช่วงไม่ใช่หน้าฝนเนี่ย เดี๋ยวมันจะปักยากนะครับ เราปักลงไปลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ต้นถัดไป ต้นถัดไปเนี่ย ให้เราปักในลักษณะนี้นะครับ เพื่อที่จะ ปักลงไปเลย ช่วงนี้หน้าฝนนะครับมันจะปักง่ายนะครับต้นมันเบอรี่เนี่ย เราปักเพื่อให้เป็น ให้ลำต้นของมันเบอรี่สองต้นเนี่ยมันขัดกันนะ นี่เราไปฝั่งนี้อีกเห็นไหม เราจะได้เป็นลายสานนะครับ ปักลงไปเลยครับผม และคราวนี้ ไอ้ต้นถัดมานี่เราก็ปักไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเป็นลายสานนะครับ เราสานต้นมันเบอรี่เนี่ยให้เข้ากัน ผม เขาปักลงไปเลยในดิน ช่วงนี้ดินมันจะนิ่มนะครับ เราจะทำง่ายนะครับผม ประเดี๋ยวเราทำลักษณะนี้พอแล้วครับเดี๋ยวพอมันแตกกิ่งขึ้นไปมันจะเป็นรั้วให้เราเลย ต่อนะครับคราวนี้ พอมาต้นถัดมาเราก็สานอีกนะครับสานลักษณะนี้ครับ ครับ แล้วก็ปักลงไปในดิน อ้าว ปักลงไป แล้วเราก็ดูด้วยนะครับว่า ปักลงไปแน่นพอหรือยัง นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ปักไปเรื่อยเลยครับปักไปทั่วเลย ปักไปจนกว่ามันจะเต็ม พรุ่งนี้เราก็มาปักใหม่ถ้าวันนี้ได้แค่นี้พรุ่งนี้เรามาปักใหม่ นะครับ ถ้าช่วงประสานอย่างเนี้ยช่วงประสานแบบเนี้ยประสานเนี้ยเราใช้ต้นเล็กๆหน่อยอย่าใช้ต้นใหญ่ครับ เราประสานลงอย่างเงี้ยนะ เห็นไหม เราก็ต้องประสานนี้ก่อน ปึ๊บปึ๊บประสานลงไป เห็นไหม เราเอาที่ง่ายนะครับให้ทำลงไปก่อน ประสานลงไป ประสานลงไปปึ๊บ ปักลงไปดินเนี่ยครับ ลักษณะนี้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นเป็นแนวรั้วให้เราเลย ไอ้ต้นถัดมา ต้นเนี้ย เราก็ไปลักษณะนี้นะครับ นะครับ มันจะช่วยประคองของมันเอง มันจะช่วยประคองต้นเอาไว้นะครับ เจอกับหินมันก็ตรงนี้มันเป็นหินนะครับ มันจะยากหน่อย เดี๋ยวมันจะแตกกิ่งของมัน ประสานเข้าหากัน นะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ต่อไปนี่พอมันติดเนี่ยมันจะเป็นแนวรั้วให้กับเราไปเลย นะครับ นี่คือต้นมันเบอรี่นะครับ ต่อไปนานๆเข้าเนี่ย เราจะมีรั้วที่กินได้นะครับ <laughs> เพราะว่า ต้นมันเบอรี่มันกินได้อยู่แล้วนะครับ ประสานเข้าไปก่อน นี่ครับ ตามลงไป ทิ่มลงไป ทิ่มลงไปนั่นแหละครับ เห็นไหมครับ คราวนี้ด้านบนเนี่ย ก็เห็นนิดนึง จัดไว้ ให้อยู่ลักษณะนี้ ลำต้นมันจะขัดเอาไว้เห็นไหมครับมันจะเป็นลายสาร เห็นไหม คราวนี้เราก็มาแต่งอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวเราก็หาดินโปะอีกทีนึงนะครับ อันนี้คือต่อไปพอต้นลำต้นมันแข็งแรงเนี่ย มันจะช่วย ค้ำยันให้กับเรานะครับ เราทำลงมาแล้วข้างล่างเรื่อยๆนะครับผม มันเหลือไม่กี่ต้นแล้วเดี๋ยวผมทำให้ดู เห็นไหมครับมันจะอยู่ลักษณะนี้ครับ จะเป็นลายขัดลายสารไปเรื่อยๆเลย และต้นนี้มันเป็นต้นอ่อนหน่อยแล้วก็ ใช้สารที่มันสารยากเนี่ยครับ เข้าไปนี้ ไปซ้ายแล้วก็ไปขวา อย่างขนาดนี้ครับ มาดูใกล้ๆนะครับเห็นไหมครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดขอบพรุ่งนี้เราว่างเราก็มาทำอีก เดี๋ยวช่วงนี้ฤดูฝนนะครับพอฝนมันตกลงมาเนี่ย มันจะช่วย ให้ติดง่ายนะครับผมเพราะดินชื้นนะครับผม เห็นไหมครับประเดี๋ยวช่วงว่างเนี้ยเห็นไหม เราก็สานลงมาแล้วก็เสียบลงไปอีกนะครับ ให้มันแข็งแรงขึ้นไปอีก เดี๋ยวพอมันติดรากเนี่ยมันจะแข็งแรงไปในตัวเลยครับผมแล้วจะเป็นลำต้นที่แข็งแรง เราจะทำรั้วแบบนี้ทำไปจนสุดขอบรั้วของเราเลย เพราะเราต้องตัดแต่งกิ่งมันเบอรี่อยู่ตลอดเวลานะครับ นี่เห็นไหมครับปลูกเราให้รู้จักใช้ความคิด เราก็จะได้ต่อไปเราจะได้รั้วเป็นต้นมันเบอรี่นะครับ แล้วต่อไปกิ่งมันจะขึ้นตรงใช่ไหมครับผมมันจะทำให้รั้วเราสูงขึ้น เราปลูกไปแค่นี้ก่อนเราอย่าลืมปิดใบออกให้หมดนะครับลดการคายน้ำ ของ ต้นมันเบอรี่นะครับ ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ นี่ครับ ทำลักษณะนี้นะครับ ทำทุกวันทำทุกวันนะครับผมแล้วตอนเช้าเราก็เอาน้ำยาเร่งรากผสมน้ำแล้วก็มารดนะครับ มันจะติดได้ง่ายขึ้นนะครับ และฝนตกช่วงนี้มันก็พัดพาพวก ไนโตรเจนในอากาศลงมามันก็ทำให้ติดง่ายนะครับ อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องสวัสดิ์แฟมิลี่ด้วยครับ ผมจะได้นำสิ่งที่มีประโยชน์มานำเสนอนะครับ เห็นไหมครับนี่คือประโยชน์2ต่อของต้นมันเบอรี่นะครับ ครับฝากติดตามด้วยนะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ อาศักดิ์และก็ช่องสวัสดิ์แฟมิลี่ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม